สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ranger Point นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอเปลี่ยนสถานที่นิดนึงปกติจะอยู่กลาง outdoor นะครับเป็นกลางแจ้งแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้เกิดเหตุการณ์ก็คือเป็นฝนตกนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยครับก่อนที่จะไปชมคลิปของวันนี้นะครับก็คือผมจะมาแนะนำนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวชุดแต่งสำหรับ ลูกค้านะครับที่กำลังสนใจรถยนต์ฟอร์ดและอยากดูแนวทางนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเป็นชุดแต่งแนวที่ไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้ถอดตัวกันชนใช้ตัว body เดิมทั้งหมดซึ่งก็ผมจะพามาดูนะครับซึ่งใครก็อาจจะเห็นมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูของผมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม และรถด้านหลังเรานี่นะครับก็คันที่เราจะพามาดูวันนี้ก็คือ Ford Ranger รุ่น XLT ปี 2021 นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็น Gear Auto นะครับ เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็คือคันนี้เนี่ยได้รับการตกแต่งที่ไม่ต้องดัดแปลง body นะซึ่งเป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่า ในเรื่องของตัว body เดิมเนี่ย body เดิมของตัวรถนะครับ ลอง ดูฮะอันนี้มันเป็น body เดิมผลิตจากโรงงานเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ นี่ฮะ พามาดูสักเล็กน้อยนะ พามาดูรอบคันสังเกตว่าเฮ้ยใครมาดูถึงประมาณ15วิจะบอกว่าเฮ้ยเราเคยเห็นบนท้องถนนหรือว่า เห็นของใครๆไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะ ลองฟังดูครับว่าในมุมมองของผมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คือ เป็นการแต่งที่ เอาง่ายคือใช้งานทั่วไปสำหรับชีวิตประจำวันได้เลยนะไม่ต้องอาจจะไม่มีนู่นมีนี่เยอะนะครับแต่ก็ดูภาพรวมแล้วก็คลีนตานะครับผม คันนี้เนี่ยก็จะแต่งเป็นสไตล์ two-tone นะครับแน่นอนว่าทุกคนก็คุ้นชินอยู่แล้วว่าอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าตัว Raptor นะครับตัวนี้เนี่ย มีวิธีการหลายแบบนะครับแต่คันนี้เนี่ยเลือกใช้ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวครอบนะครับเป็นตัวครอบดำด้านตรงรุ่น สังเกตว่านี่ฮะมีการเก็บ พอติดเสร็จแล้วก็มีการอัดซิลิโคนสีดำเข้าไปนะครับเพื่อให้มันดูเนียนตามากขึ้นนะฮะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะครับตัวปี 2021 ออปชั่นมาค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัว Wildtrak เข้าไปทุกทีนะ ตัวสกู๊ปทำสี two-tone เป็นสีขาวตัดดำด้านนะก็ให้ดูงานสีงานติดตั้งนะครับ นี่ฮะ ตัวงานสีประมาณนี้นะครับ ครอบดำต่างๆเป็นดำด้านหมดนะครับคิ้วล้อขนาด6นิ้วเป็นแบบมีหมุดนะตัวนี้ก็เป็นหมุดหลอกนะครับ การยึดติดจริงๆก็อยู่ที่ปลายซุ้มนะฮะใช้น็อตร่วมกับตัวบังโคลนนะ ตัวนี้เนี่ยก็มีความเห็นส่วนตัวว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวล้อแม็กที่เปลี่ยนมาครับ มันมีออฟเซ็ตที่ค่อนข้างยืดออกมาจากตัวถังเล็กน้อย จริงๆโดยส่วนตัวผมก็จะ ถ้าไม่ได้ติดเรื่องอะไรนะครับถ้าไม่ได้กังวลเรื่อง คุณตำรวจหรืออะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นผมจะออกมาแนวสปอร์ตขนาดเนี้ยบางทีซุ้มล้อก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นี่ฮะ ก็ สังเกตว่ายื่นออกมาจากตัวถังประมาณหนึ่งนะฮะนี่ฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวพาดูข้างหลังสักนิดหนึ่งนะ ลองสังเกตนะถ้าซุ้มออกมาปุ๊บมันจะรับกับ ตัวล้อแม็กนะแต่ว่า ถ้าเกิดนะมันก็จะดูแบบดูสปอร์ตมากขึ้นนะตัวนี้ก็เปลี่ยนแม็กยางใหม่ ยกชุดนะก็จะเป็น ตัวจากขอบ 17 ก็เปลี่ยนเป็นขอบ 16 แล้วก็ใส่ตัวยางเนี่ยเป็นยางประเภท AT นะฮะเพิ่มแก้มยางขึ้นมาเล็กน้อย นะครับผม ตัวนี้ก็สัดส่วนพอภาพรวมเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับขอบ 17 นะทรงออกมาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นคิ้วกันสาดฟิล์มเบอร์ 60 นะครับ เบอร์ 60 เนี่ยก็อย่ายังไม่ทึบมากนะครับก็เห็นสลัวๆนะฮะเห็นนิดหน่อย นะครับผม โอเค ตัวฝาปิดน้ำมัน ตัวนี้เป็นสลักนะครับก็คือถ้ารถล็อกเนี่ยตัวนี้ก็จะล็อกด้วยนะฮะ เบารองมือจับกันรอยเล็บนะครับ ครอบต่างๆให้กันกระแทกแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ ตัวปลายดาบกันเล็บ นะ โอเคกันชนท้ายเดิมพร้อมกับเซ็นเซอร์นะฮะ ตัวนี้มีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของกล้องนะครับตัวนี้เสริมเข้ามาเป็นของแต่งนะครับ โอเคครับ ตัว liner เป็น liner แท้ศูนย์ ราวหลังคาเพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นตัวเสริมเพื่อความสวยงามแบบนี้ คิ้วกันสาดแท้ศูนย์นะครับตัวนี้ โอเคดูภายในกันสักเล็กน้อยนะ ตัวนี้นะครับกล้องมองหลังก็จะ เป็นตัวที่ขึ้นจอ แบบนี้ โอเค นี่ครับ ตัวกล้องที่เสริมเข้ามาที่เป็นของแต่งก็จะขึ้นจอแบบนี้นะครับ โอเค ในส่วนของตัว ภายในนะครับตัวนี้เป็นตัวเช้งปี 2021 แล้วนะครับก็ เป็นหุ้มหนังเหมือนเดิมเมนูเป็นภาษาไทย นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมี traction control นะ ขออนุญาตครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะสามารถเปิดปิดได้นะครับก็คือถ้าไม่มีไฟเปิดแบบนี้ก็แสดงว่าเปิดใช้งานอยู่แต่ถ้าเรากดมันจะกลายเป็น off ก็คือใครที่อยากออกตัวล้อฟรีหรือว่าจริงๆไม่ได้แนะนำให้ไปซิ่งนะครับแต่ว่ามันใช้ตามสถานการณ์อย่างเช่นต้องการแรงบิดจัดๆนะเพราะว่าถ้าระบบปิดอยู่เนี่ยมันก็จะช่วยในการทำให้ล้อมันไม่สะบัด นะครับ ตัวนี้ที่เก็บแว่นนะฮะ โอเค ตัวฟังก์ชันของตัว XLT นะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของตัว ระบบออโต้ต่างๆ อย่างเช่นไฟหน้าออโต้แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็รวมถึงตัว กระจกมองหลังที่เป็น auto dimming นะครับก็ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานง่ายหน่อยนะครับ ก็คือเวลาที่แสงมาจ้าๆเนี่ยเขาก็จะ drop แสงให้ แต่ถ้าเวลาที่แสงน้อยๆเนี่ยเขาก็จะสว่างมองชัดเจนไม่แยงตานะฮะ ส่วนในตัวของเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วนะ ตัวนี้เบาะหนังโรงงาน เดินตะเข็บมาสวยเลยฮะ แล้วก็ รวมไปถึง ความเข้ารูปนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนัง ถ้าให้ผมไอ้นี่ก็ ไม่ได้ในโบชัวหรือว่าอะไรที่ผมดูมาไม่ใช่เขาไม่ระบุว่าเบาะหนังแท้นะครับ ถ้าเป็นแท้ก็คือแท้โรงงานนั่นแหละ ก็คือโรงงานทำมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ปิดกระจกออโต้ นะครับผม multifunction นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง2002นะฮะ เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันสักเล็กน้อยฮะ โอเค เปิดฝาขึ้นมานะครับ สังเกตว่า ฝากระโปรงเนี่ย ค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าได้ตัวของ XLT เนี่ย ก็คือ Ford ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีความโดดเด่นก็คือเป็นโช้คหน้า โช้คคู่หน้าแบบนี้เลยนะ เป็นโช้คคู่ ถ้าโช้คเดี่ยวอาจจะแบกน้ำหนักฝากระโปรงไม่ไหวในระยะหนึ่งครับ แต่ถ้าโช้คคู่ก็มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของ โช้คกับฝากระโปรง ในส่วนของรุ่น XLT มีแผ่นซับเสียงมาให้นะครับ แผ่นซับเสียงเครื่องยนต์ทำให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยไม่สนั่นหวั่นไหวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2002 นะครับ 160 แรงม้า เป็นเครื่องที่ มั่นใจได้เลยนะครับว่า ตัวนี้เนี่ยใช้งานค่อนข้างครอบคลุม ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ใครต้องการที่จะไป modify ก็เครื่องยนต์ตัวนี้มีระยะยาวนานก็ มากกว่า 6 ปีละ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีช่างด้านนอกที่คอย เขาเรียกว่า หมายถึงอย่างเช่นตระกูล remap อะไรเงี้ยก็มีสำนักต่างๆที่เขาทำอยู่นะครับ ก็ไม่ได้แนะนำแต่ว่าก็ ใครที่อยากแรงกว่านี้ก็เครื่องรับรองอยู่ นะตัวนี้หม้อน้ำนะครับถูกย้ายมาทางด้านซ้ายแบบนี้ น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องตามปกตินะครับ แบตเป็นแบตกึ่งแห้งแบบนี้ การ maintenance ก็คือเป็นแบตแห้ง แต่ว่าได้ตัวน้ำกลั่นมายืดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าดูในส่วนของตัวนี้ ก็ดูนะครับ สามารถดูน้ำกลั่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ maintenance ตามปกติ ลูกค้าที่ซื้อนะครับ ตัว Ford XLT เนี่ย จะค่อนข้างคุ้มค่าในเรื่องของราคาแล้วก็สเปคนะแล้วก็ได้รับความนิยมเพราะว่าเป็นรถเปล่า ที่นำมาตกแต่งเป็นอะไรก็ได้ที่ลูกค้าชอบครับแล้วยิ่งตัวปี 2021 เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะในส่วนของการใช้งานราคาค่างวดค่าผ่อนชุดแต่งไปได้หมดทุกทางนะครับเป็นตัวกลางที่ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วในณชั่วโมงนี้ของ Ford นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะ Ford Ranger รุ่น XLT Gear Auto ปี 2021 นะครับราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับเป็นราคาปัจจุบันตอนคลิปที่ถ่ายนี้ก็จะเป็นเดือนมิถุนายนนะฮะยังไงถ้าใครสนใจก็สอบถามโปรโมชั่นมีแบบที่อยากจะตกแต่งยังไงก็สามารถวาด Imagine ของลูกค้ามาได้เลยนะครับว่าอยากจะทำออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ